สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนไปที่หาดลับๆที่จะไม่ลับอีกต่อไป ก่อนอื่นนะคะ เรามากันที่ถนนหลักเลยเป็นถนนเพชรเกษมเนาะ นี่ก็จะถึงไฟแดงหนองทะเล และเราก็จะเลี้ยวซ้ายเลย นี่พอทุกคนเลี้ยวซ้ายเสร็จนะคะ เราก็จะตรงไปเรื่อยๆแบบสปีดไปเลย ปูนๆพอถึงตรงนี้นะคะ ก็จะเบี่ยงขวาเล็กน้อย แล้วก็ตรงไปเลย แล้วก็ให้ทุกคนนะคะ สังเกตวัดเนาะที่อยู่ทางด้านซ้ายมือจะมีแยกเล็กๆ ถึงเลี้ยวลงไป ตรงนี้เลย ตรงไปเลยจ้าทุกคน นี่มันก็จะเป็นทางอย่างนี้ แล้วเราก็จะถึงจุดมุ่งหมายของเราที่จะเราไปพายแพดเดิลบอร์ดกันค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นการสาธิตการพายแพดเดิลบอร์ดของผู้ดูแลของเราเนาะ จะมี staff ดูแลไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยเลย เพราะว่าเราพายไปไหนเขาก็จะไปกับเราด้วยเหมือนกัน นี่ไปกันเลยค่ะ ไปดูป่าโกงกางชมน้ำมรกตสีเขียว ถ้าทุกคนมาตอนช่วงน้ำขึ้นนะคะ บรรยากาศจะเป็นอย่างนี้เลย อยากไปกันแล้วใช่ไหมล่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นจุดถ่ายรูปเนาะ อีกจุดหนึ่งที่จะให้ลูกค้านะที่มา นี่ก็จะมีพี่สตาฟของเรายืนพายเก๋ๆหล่อๆเลย อันนี้จะเป็นป่าโกงกางเนาะที่จะพาลูกค้าชม ต่อไปนะคะ เราก็จะออกไปสู่ทะเลกันเลย ตรงนี้จะเป็นตรงเกาะแร้งนะ จะพาลูกค้าดำน้ำสามารถดำน้ำดูปะการังได้ และนี่เราจะพาไปดู signature ของเราคือน้องปลาดาว เป็นไงล่ะ อยากมากันแล้วใช่ไหมล่ะ ถ้าทุกคนอยากมานะ สามารถติดต่อเราได้เลยที่นี่ แล้วเจอกันหาดลับที่ไม่ลับที่อ่าวทึง